ประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้ดัชนีก็เหวี่ยงตัวกลับขึ้นมายืนเหนือเส้น ห้า วันได้นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าไปดูในกราฟราย หกสิบ นาทีเนี่ย จะเห็นว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในการกลับไปวิ่งในกรอบ up trend ที่หลุดมาเมื่อวันที่ สิบ มกราหรือวันพฤหัสที่ผ่านมาได้นะคะ เพราะว่า เส้นแนวรับ ตาม trend line ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้กลายมาเป็นแนวต้านที่กดราคาไว้นะคะ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุด ซึ่งใกล้เคียงกับบริเวณ high เดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีตลาดก็ควรจะดีดตัวขึ้นทะลุแนวนี้ไป หรือว่าสามารถทำ new high ให้ได้โดยเร็วนะคะ เพื่อที่จะกลับไปเหวี่ยงตัวในกรอบ up trend ให้ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เสี่ยงที่จะเกิดลักษณะของรูปแบบที่เป็น flat top ซึ่งหมายถึงการพักตัวในรอบนี้ยังไม่จบนะคะดังนั้นเราก็เลยให้แนวต้านช่วงสั้นไว้ที่ หนึ่งสี่สามศูนย์ นะคะ แล้วก็ถ้าทะลุไปได้คือการกลับไปเหวี่ยงในกรอบ up trend ก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปทีละนิดนะคะ ก็เป็น หนึ่งสี่สามเจ็ด ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งสี่สองศูนย์ กับ หนึ่งสี่หนึ่งหก ค่ะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว บี อี ซี นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยเดินหน้าขึ้นได้ต่อเนื่องมา สอง วันแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยได้ลงมายืนที่ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวรับได้สำเร็จนะคะ ก็มีแรงซื้อไหลกลับเข้ามา แล้วก็สัญญาณจากเครื่องมือตัว Directional Indicator เนี่ยนะคะตัดมาให้สัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการยืนยันที่น่าจะ บี อี ซี น่าจะผ่านจุดต่ำแล้วก็กลับสู่การฟื้นตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะคะ ต้าน เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ แล้วก็คัทลอสที่ หกสิบหก บาท ถัดมาเป็น True นะคะ True เนี่ยราคายังอยู่ในช่วงพักตัวนะคะ แต่ว่าเริ่มจะยืนแกว่งออกด้านข้างแล้ว ก็มีลักษณะของการที่น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นการยืนบนแนวรับเส้น เจ็ดสิบห้า วันด้วยนะคะ เมื่อวานก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาหนุนขณะที่เครื่องมือระยะสั้นก็ทยอยกันฟื้นตัวนะคะ แนวรับของ True ก็จะอยู่ที่ ห้าบาทสิบ สตางค์นะคะ ต้าน ห้าบาทสี่สิบ กับ ห้าบาทห้าสิบห้า แล้วก็คัทลอสที่ ห้า บาท ตัวสุดท้ายเป็น ยู วี นะคะ ตัวนี้นะคะ ถึงแม้ว่ารอบล่าสุดจะพักตัวลงมาหลายวัน แต่ว่าก็ยังสามารถ เหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบ up trend ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะสร้าง high ใหม่อีกครั้ง เพราะเมื่อวานขึ้นมาก็เกือบถึงแล้วนะคะ ขณะที่เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยกลับมาส่งสัญญาณซื้อ โดยที่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงพักตัว แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่บน Signal Line แล้วก็ Zero Line นะคะ แนวรับของ ยู วี จะอยู่ที่ สิบสามบาทสามสิบ แนวต้าน สิบสี่บาทยี่สิบ กับ สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็คัทลอสที่ สิบสามบาทสิบ สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ